สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะรวยโชคนำพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ บ้านยางงาม ตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเหมือนเช่นเคยนะคะก็ห่างหายกันไปนานนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากไลค์ฝากแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้รวยโชคนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวเรามาขอเมตตาจากปู่ท่านนะคะ
อ้าวขอเจริญพรญาติโยมเด้อ เมื่อกี้นี่มีญาติโยมมาถ่าย บอกว่าอยากได้อักขระยันต์ตัวเลขโชคลาภ งวดที่ผ่านมา
เจ้าค่ะ
มันออกจริงๆนะไม่ได้ว่าพูดเล่นนะ
เจ้าค่ะ
เขียนก็เลยเขียนใส่กระดาษให้ข้าเจ้า เป็นหยังคือเขียนใส่กระดาษให้ข้าเจ้า เขามาไม่ทันเวลาเราถ่ายนี่ตอนเรารับแขกไง
เจ้าค่ะ
เขาก็เลยเขียนใส่กระดาษให้ข้าเจ้า แต่ว่าเป็นอักขระยันต์ที่เราเจิมกระเป๋า เป็นตัวเลขโชคลาภที่เราเจิมกระเป๋าญาติโยมเห็นเป็น150งวดที่ผ่านมานะไม่ใช่งวดนี้นะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าเขาตัด50ก็คงจะมีโชคลาภ ทีนี้ก็มีญาติโยมอาตมาคิดว่าหลายท่านหลายคน ที่มาเดินทางมาหาอาตมาไม่ได้ แต่อยากได้กระเป๋าเจิมอักขระยันต์ซึ่งเป็นลายเส้นหรือว่าเป็นเลขอักขระยันต์ ของอาตมานะอยากได้ลายมืออาตมา
เจ้าค่ะ
สำหรับกระเป๋าเด้เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หลายท่านหลายคนอันนี้ขอเข้ามาเด้
เจ้าค่ะ
เราก็เลยอาจจะ อาตมาก็เลยมาพิจารณาว่า ญาติโยมหลายท่านหลายคนทางใกล้ทางไกลนี่ต่างประเทศก็มีไม่ได้มาหาเราถ้าสิมามันก็กระเทือนมาซ้ำสิมาจิมกระเป๋าซื่อนะ
เจ้าค่ะ
ขัดบ่หาย่ำบุญย่ำงานอีหลี อาตมาก็เลยมีความรู้สึกว่าบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าหากระเป๋ามาให้โยมเขาหน่อยนะว่างั้น
เจ้าค่ะ
จังให้เพิ่นบูส้มบูซ่าเอา
เจ้าค่ะ
สิจังใดก็จังทักแชท add ไลน์ไปจังคุยนำเขาเจ้าในส่วนนั้นนะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าอาตมาอนุญาตได้เนี่ย
เจ้าค่ะ
ความหมายเข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
อาตมาอนุญาตเพราะว่าเฮาสิเจิมหัวใจพระศรีวลีลงไปแปลว่าโชคลาภ หัวใจพระศรีวลีนาชาลีตีนี่แปลว่าโชคลาภบุญอยู่อึจิน แล้วเฮาได้เขียนว่าณเมตินี่เป็นหัวใจเป็นน้ำนมพระแม่ธรณีอันนี้ก็บุญอยู่อึจิน เป็นคาถาของหลวงปู่พรหมปัญโยเรียกว่าคาถาหงแก้วสารพัดนึก แล้วเฮาก็สิเสกด้วยคาถาเสน่ห์ คาถาเมตตาคาถาลาภผลพุทธวีหมายถึงว่าณมั่งณมีณเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมเฮาสิสวดเปิดดวงว่า เฮาก็สิว่าพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดหน้าที่การงานการเงินขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์น้ำมั่งน้ำมีน้ำดีมดีน้ำเงินไหลนองน้ำทองไหลเข้าเนี่ยเฮาสิอัดโดยคาถาลงไป บ่ว่าเขาเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้เขาจะได้ปลุกเสกอย่างดีเด้ เข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ใดมีความปรารถนา อยากจะได้กระเป๋าเนี่ยที่อาตมาได้เจิมเนี่ยหลายท่านหลายคนถามเข้ามาจริงๆนะ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ถามเขามาเยอะ แต่ว่าอาตมาก็รับฟังไปเฉยดอกยังอาตมาก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะพิจารณาเดี๋ยวจะบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าจะเอายังไงดีได้แต่ที่เนี่ยอาตมาอนุญาต ได้
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะเจิมให้ดูดอกได้
เจ้าค่ะ
เจิมให้เบิ่งดอกเอา
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
นัสตังมามะมามานัสตังมามะมามามหาลาภานัสตังมามะมามามหาลาภานัสตังมามะมามามหาลาภานะมังนะมีนะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองจงสำเร็จแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาปฏิทิปฏิทิปฏิทิเมนะสตังมานีมามะมหาลาภาอิปุเจ้าเขาเขียวลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางกวกกบเงินกบทองไหลนองเทมานะจารีตินะเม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 ติดลบันดาลพิบันประทานพรกระเป๋าเงินกระเป๋าทองเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เงินไหลนองทองไหลเข้าพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังเทวคุณังสากตังกาตากรยันติมีโชคมีชัยสมความมุ่งมั่นปรารถนาสกรยันติสะสตังมามะมามานะสตังมามะมามาขวนถุงขวนเงินขวนทองให้เอื้อนกันมาหลายเด้อเตรียมกระเป๋าล้นกระเป๋าจนได้ใส่กระสอบผุนเงินสากตากตาอาจิกากากาโตโอโกโสมากรยันตินะเมตินาจาริตินะเมตินะจาริตินะเมตินะจาริติสากตากรยนามากรยันตินะเมตินาจาริตินะมังนะมีนะเป็นเศรษฐีนะมั่งมีเงินทองนะแก้วแหวนเงินทองนะไหลมาเทมามั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลพูนทวีราบผลพูนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลรวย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  รวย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 
สาธุสาธุ
อันนี้อาตมาทำให้แอดมินเด้อ กระเป๋าสามใบนี่เด้อ เอาให้แอดมินไปเป็นกระเป๋าโชคกระเป๋าลาภเอาไปค้ำไปคูณเด้อ กระเป๋าจะมีตัวอักขระยันต์ เรียกว่าหัวใจพระศรีวลีโชคลาภอักขระยันต์แล้วก็ น้ำนมพระแม่ธรณีอันนี้ก็เป็นโชคลาภ ผู้ใดได้ไปแล้วมีแต่โชคแต่ชัยมีแต่ร่ำแต่รวยมั่งมีสีสุขแล้วก็มีเลขยันต์ด้วย ใครชอบตัวเลขโชคลาภให้ดูตรงนี้เข้าใจไหมจะมีตัวเลขโชคลาภด้วย อาตมาได้อธิษฐานปลุกเสกเป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็ผู้ใดมีความปรารถนา เพราะว่ามีญาติโยมหลายท่านหลายคนอยู่นะอาตมาพูดความจริงนะเนี่ย มีญาติโยมหลายท่านหลายคนทักเข้ามาบอกว่าให้หากระเป๋าให้หน่อยอาตมาจะไปหากระเป๋าทำไม อาตมาจะหาได้ยังไง ใช่ไหมล่ะโยมก็ต้องเอามาเองบางท่านบางคนเขาเอามาเองเวลาอาตมารับแขกนะ ญาติโยมเขาจะเอามาเองเอากระเป๋ามาให้อาตมาเจิมให้เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยมแต่ว่าญาติโยมทางไกลแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นต่างประเทศก็มีนะภาคเหนือภาคใต้ก็มีคนมาหลายสมัยตะกี้ เขาก็อยากเอามาเจิมเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเวลาไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะที่จะมาหาอาตมาโดยตรง ก็ขอให้แอดมินทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้จงเป็นสะพานบุญให้แก่ญาติโยมด้วยผู้ใดต้องการผู้ใดปรารถนาอยากจะได้กระเป๋าได้ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
เป็นสะพานบุญให้ด้วย จังให้ข้าเจ้าบูชาเอาเด้อ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สิจังได จะยังไงก็ตามให้ถามแอดมินพิจารณาทักแชทแอดไลน์แอดมินเด้อเดี๋ยวแอดมินสิบอกอีกทีนึงดอกอาตมาอนุญาตเด้อ
เจ้าสาธุเจ้าค่ะ
เอารวยๆ ไหนแน่นอน บ่ธรรมดา
ค่ะและนี่ก็เป็นกระเป๋าที่ปู่ท่านเมตตาเจิมให้นะคะก็ แคปหน้าจอไว้นะคะเพื่อเป็นโชคลาภนะคะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นี้นะคะก็ใกล้วันแล้วนะคะ ท่านใดที่ มอง เห็นเป็นโชคลาภนะคะบางท่านก็โชคดีเพราะว่า ได้เห็น อักขระยันต์ที่ปู่ท่านเจิมให้บนกระเป๋าสตางค์นะคะงวดที่แล้วก็ ปู่ท่านก็ เจิมกระเป๋าแล้วก็มีคนโชคดีนะคะก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะเบอร์โทรแอดมินทิ้งไว้ด้านบนนะคะสอบถามมาได้นะคะเฮงๆค่ะเฮงๆปังๆมีสตังค์เต็มกระเป๋านะคะสวัสดีค่ะ